สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 มีนาคมนะคะ คุณได้ 8 เหรียญนะ ส่วนเขาเป็น Ace of Wands นะคะ แต่ว่าขึ้นมากลับหัว วันนี้อาจจะมีการง้อขอคืนดีกันนะคะ โดยเมย์มองว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีความพยายามนะคะ หรือว่าให้ความรักกับคนรักแบบสม่ำเสมอตลอดมา ตัวเขาอะเหมือนไม่ค่อยแน่ใจหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องคิดก่อนนะคะ แล้วก็passion ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเท่าคุณนะ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวเป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะโกรธหรือว่างอนอะไรคุณอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึง อย่างไรก็ตามมันมีพลังงาน give your relationship a chance นะคะ ซึ่งหมายถึงการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะต้องให้เวลานะคะ มีพลังงาน a year from now ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าอีก1ปีเขาถึงจะยอมคืนดี หรือว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้น แต่หมายถึงในระยะยาวเนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก happy มากๆนะคะ ความสำเร็จอะไรต่างๆนะคะ อีก1ปีข้างหน้านะ